จังหวะอะไรไม่เข้าคุณพ่ออยู่กันมา6 ปี ไม่เข้าจังหวะทุกคนดูสิคุณพ่อจมให้คุณแม่อะ อยู่กันมา6 ปี
คนอะไรไม่รู้จังหวะเพลงงงจังเลย
คุณพ่อให้โยกอุ้ย คุณพ่อมองไม่เห็น โอ้ยพ่อจะโยกแล้วก็เบรกทำไมล่ะ
ดูมัวมัวดูแต่ตัวอยู่
โอ๊ย
อะไร
อันนี้หนีบ
ไม่
ทุกคน
ขายเลยแนนหมู ไม่ดีเลย
มันหนีบมือคุณแม่ต้องขายแล้วไหมอะฮะ
ใส่อะไรร้อยไม่เคยหนีบเลย
ดูดิ เออ เขาเรียกว่าโง่ใส่ของไม่เป็น เข้ายัง โอ้ย เดี๋ยวหอยเดี๋ยวเปิดหอยโชว์ก่อน ทำไมไม่ห่วง เพราะมันโยกข้างบนไม่ได้
ใช้แดงล่าง
มันต้องโยกข้างล่างถึงจะเข้าอยู่ ไม่เห็นไหมคุณพ่อเข้ายัง
ผงหัวครับ
โอ้ย เข้ายัง อุ้ยคนเข้าแล้ว เกือบตายเหนื่อยชิบเป่งเลย
ดูดิไปหัดดูไปหน้าวันวะหลังไปดูหน้านั่งหน้าเวทีอ่ะไปดูเขาเต้นกัน
ทุกคนเอ้ยคุณพ่อเข้าใจไหมว่า คนมันไม่รู้จังหวะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
คือต่อให้ดูเขายังไงมันก็ไม่ค่ะไม่รู้
ไม่มียังเกิดมาไม่เคยเห็นใครไม่รู้จังหวะเพลงเลย มีดีแค่หน้าตา แต่ไม่มีสมอง
ดู คุณพ่อด่าคุณแม่ เนี่ยถ้าลูกอยู่ฟ้องลูกเลยเนี่ย อุ้ยทำไมเสื้อนั้นเปื้อนอะไรหรือว่าใน หน้าจอมันเปื้อนวะ ก็ ทุกคน เริ่มอนาจารแล้วเนี่ย ดูคนเต้นเข้าจังหวะสิโอ้โหอันนี้ครูเต้น ครูสอนเต้นคุณแม่เนี่ย
หัวล้าน
เข้ายัง
เข้าแล้ว เอา
ทุกคนดู เดี๋ยวพอออกบ้านจับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้ เต้นให้ดูก่อน เร็ว
เออ
ไม่หัวไปดีวะ
แหม